ตอนนี้คนไทยว่างงานเนี่ยเป็นหลักหลายแสนคนนะครับ แต่ว่าการว่างงานของคนไทยเนี่ยเกิดจากสภาพเศรษฐกิจ อย่างเดียวจริงไหม ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ย แย่ลงก็จริง แล้วก็ธุรกิจปิดตัวมากขึ้นจริงๆส่วนเรื่องของการลดต้นทุนหรือว่าการลด ลดการจ้างงานนะครับ หรือว่าให้พนักงาน ออกเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยว่างงานมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วการว่างงานของคนไทยเนี่ยมันมีอีกด้านหนึ่งครับ ด้านที่เป็นคนจ้างงานที่ไม่มีตำแหน่งงาน ไม่มีคนมาสมัครงานที่มีทักษะที่เหมาะสม ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีตำแหน่งอีกหลักแสนตำแหน่งอีกเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งสิ่งนี้มันทำให้สะท้อนถึงอะไรครับ สะท้อนถึงว่าจริงๆแล้วตำแหน่งงานเนี่ยมีครับ แต่ว่า ทักษะของคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงไม่ถึงหรือว่าไม่เพียงพอหรือคนไทยบางกลุ่มเนี่ยก็เลือกงานเหมือนกัน อย่างคนที่จบปริญญาตรีเนี่ย ว่างงานสูงที่สุดเลย แล้วก็กลุ่มที่ว่างงานสูงสุดเนี่ยคืออายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็จะเป็นกลุ่ม first jobber หรือว่าคนที่จบใหม่แล้วก็พยายามที่จะเลือกงาน ซึ่งไอ้แกปตรงนี้มันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ กลุ่มที่เป็นพนักงาน ขายของหน้าร้านหรือว่าเป็น พนักงาน skill ต่ำเนี่ย อันเนี้ยก็ขาดแคลนเหมือนกัน ตอนนี้คนไทยก็จะไม่ค่อยอยากจะมาทำงานตรงนี้เท่าไหร่ถ้าจบปริญญาตรีแล้วก็แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งคือ high skill labor ไปเลยก็คือคนที่เก่งทางด้าน ไอ ที เก่งทางด้านดิจิตอลต่างๆเนี่ยก็ขาดแคลนเช่นกัน ซึ่งคนไทยเนี่ย ไม่ได้ถูกผลิตมาแล้วก็ไม่ได้ถูกพัฒนา skill ในด้านนี้มาเท่าไหร่ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกเรียนในสายสังคมซะส่วนมาก ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ gap ระหว่างคนที่มี skill แล้วก็ความต้องการที่จะมีงานทำเนี่ย ที่มีรายได้สูงเนี่ยมันเกิด gap ตรงนี้เกิดขึ้นครับ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้จบทางด้านสายวิทยาศาสตร์หรือว่าสาย ไอ ที มานะครับ แต่ว่าเรากำลังว่างงานอยู่อยากจะได้งานที่มี รายได้สูงขึ้นนะครับ ให้เราไป upskill ด้านนี้โดยด่วนเลยครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบที่สุด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองหาสิ่งที่เป็นแหล่งมั่นคงในชีวิตนะครับ อัตราการเปิดรับสมัครงานในตำแหน่งเหล่านี้ที่ต้องการ skill คนที่เก่งๆเนี่ยมีอยู่สูงมากครับ ลองดูกันนะครับ